สวัสดีค่ะ ป้าโมนาทำงานบ้านเสร็จแล้ว เมื่อกี้ทำอะไรถูพื้นบ้านนะคะ ถูพื้นบ้านก็เปิดฟังข่าวสารเมืองไทยนะคะเนาะเมื่อกี้ป้าโมนาไปเอ๊ะใจอันนึงนะคะ มีช่องช่องหนึ่งชื่อช่องว่า Mr. Love เขาคงให้ความรู้หลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการเงินนะคะ เขาบอกว่านะคะ เมื่อกี้ป้าโมนาไปฟังมา ป้าโมนาขอเอามาทำคลิปนะคะ ขอเอามาทำคลิปเพื่อแบ่งปันพี่น้องเราที่เป็น FC ป้าโมนาหรือว่าเป็นเพื่อนป้าโมนานะคะ แกบอกว่า ฟังต้นคลิปคือถูพื้นไปก็ฟังมั่งไม่ได้ฟังมั่ง แต่ท้ายคลิปก็คือให้ความรู้นะคะ มีคนเขาโอนเงินเข้าบัญชีเรา 300 บาทนะคะ 300 บาท 400 บาท 500 บาท เพื่อเป็นการเหมือนการหย่อนเบ็ดตกเบ็ดนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้โอนเงินกลับมาคืน นู่นนี่นั่น เราก็เป็นคนไทยใจดีนะคะ ก็จะโอนเงินกลับไปคืน พอโอนเงินกลับไปคืนเขาก็จะเห็นหมายเลขบัญชีของเรานะคะ เห็นหมายเลขบัญชีของเรา แล้วทางธนาคารน่ะเขาก็จะเช็คนะคะ ถ้าเป็นบัญชีม้าเทานะคะ อันนี้รู้ทันกลโกงบัญชีม้าเทา คือทางระบบทุกคนไปฟังรายละเอียดจากช่อง Mr. Love นะคะ Mr. Love เขาจะได้รายละเอียดเยอะ แต่ป้าโมนามาพูดคร่าวๆว่า มีคนโอนเงินผิดเข้ามาให้เรา 300 500 ถ้าเราไม่รู้จัก ถ้าเราไม่รู้จัก ถ้ามันบอกให้โอนกลับไม่ต้องโอนนะคะ ไม่ต้องโอน อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่รู้ไม่ชี้ 200 300 ช่างมัน แต่ถ้ามีคนโทรมาหาเราหรือบอกเราว่ามีคนโอนเงินมาผิด ห้ามโอนกลับเด็ดขาดนะคะป้าโมนาจดไว้ ห้ามโอนกลับเด็ดขาดหนึ่งห้ามโอนเงินกลับเด็ดขาดสองแจ้งธนาคารว่าเรามีคนโอนเงินมาให้เราผิด 200 300 400 500 แจ้งธนาคารของเรา แล้วให้ธนาคารเป็นคนโอนกลับไปคืน 3 เพื่อให้ความมั่นใจแจ้งตำรวจไว้ ยืนยันตัวตน อีกขั้นตอนหนึ่งว่าเรารับเงินตรงนี้มาแล้วเราให้ธนาคารโอนกลับไปทำไมต้องไปแจ้งธนาคาร เพราะว่าหนึ่งถ้ามีการตรวจสอบจากบัญชีม้านะคะ บัญชีม้ามันจะกระจายมาถึงบัญชีเราที่รับโอน ที่เหมือนที่เราเคยได้ยินข่าวที่บอกว่าไอ้พวกที่ไปซื้อของอ่ะไอ้พวกม้าที่ไปซื้อของอ่ะ มันโอนเข้าบัญชีเรา บัญชีเราก็เป็นบัญชีเทาเสย โดยที่เราไม่รู้จักเลย แต่เราเป็นแม่ค้าเราขายของให้เขาไปอ่ะ เราขายของให้เขาไปแล้วเราไม่รู้จักเขา แต่เราได้รับเงินโอนจากไอ้พวกบัญชีเอียเอียพวกเนี้ยนะคะ นั่นแหละให้เราไปแจ้งความไว้นะคะ เพื่อยืนยันตัวตนแล้วหนึ่งที่คุณ Mister Love เขาบอกว่า ไม่มีเจตนา ไม่มีความผิด เราไม่ได้เจตนาจะโกงเงิน 300 เราไม่มีความผิด สอง สำคัญ ถ้ามันมาขู่เราว่ามันจะแจ้งความนู่นนี่นั่น ให้บอกไปเลย เราไม่ได้ทำ และเราไปแจ้งความไปแล้วว่าเรารับเงินนี้มา ไม่ใช่เงินที่เรารับ และเราไปบอกธนาคารแล้วให้เขาโอนกลับ ให้ธนาคารเป็นคนโอนกลับ ยืนยันว่าให้ธนาคารเป็นคนโอนกลับนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็ฝากบอกว่าถ้ามีเงินโอนเข้ามาให้บัญชีเรา อย่าโอนกลับ ไปแจ้งธนาคาร ไปแจ้งธนาคาร ห้ามโอนกลับเด็ดขาด ห้ามโอนกลับเด็ดขาด ไปแจ้งธนาคาร แล้วไปแจ้งตำรวจ เพื่อยืนยันตัวตนว่าเราเงิน 200 300 บางทีมันอาจจะเป็นปัญหา เราอาจจะโดนปิดหมายเลขบัญชีของเรา เพราะว่าเราเป็นบัญชีม้าเทา เป็นกำลังใจทุกคน ไม่รู้จักไม่ต้องรับสาย ไม่ต้องไปคุยด้วย เจ็บในใจ เจ็บมาเยอะ อยากระบาย อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า หนึ่ง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราทำมา เราทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรง บางครั้งไม่ได้เจอกับเรา แต่คนอื่นๆ ครอบครัวเรา พี่น้องเรา หรือว่าเพื่อนบ้านเราที่โดน มันอยู่ในจังหวะที่จิตใจอ่ะ จิตใจมันโดน เขาเรียกว่าโดนขู่ โดนบังคับ โดนอ้างนู่นอ้างนี่ ถ้าเธอไม่ทำตามฉัน ไอ้พวกบัญชีต่างๆ ไอ้พวกสแกมสกามต่างๆ ถ้าเธอไม่ทำตามฉัน ฉันจะจับพ่อแม่พี่น้องเธอ ฉันจะทำนู่นทำนี่ แจ้งตัวเองว่าเป็นตำรวจ แล้วก็มาขู่ลูกๆหลานๆเรา หรือว่าคนเฒ่าแม่แก่ของเรานะคะ ที่โดนกันมาเนาะ ก็มีฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ที่รู้ก็คือ ไหนเขาจะหลอกกับพวกเด็กนักเรียน สอง ผู้สูงอายุที่เกษียณอายุแล้ว แกล้งบอกว่าจะมีสวัสดิการ มีบำเหน็จบำนาญให้คุณเพิ่มขึ้น ให้คุณโอนเงินมาอย่างงู้นอย่างนี้ พอเถอะค่ะ ไม่ต้องไปคุยกับมัน อีกอย่างหนึ่งตระหนักคิดไว้เลย ตำรวจไทย ตำรวจที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่มีใครจะมาเซอร์วิสเราขนาดนั้นเรื่องการเงินนะคะ ตำรวจมีจับโจร เขาไม่มาเซอร์วิสเรื่องการเงิน โอเค รู้เรื่อง บ๊ายบาย แยก